ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JOK The Channel เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราก็อยู่กับคลิป Battle ของ Buddyfight นะครับผม ซึ่งคราวนี้จะเป็นการ Battle กันระหว่าง Dragon World กับ Legend World นะครับผมดำเนินรายการโดย Active เหมือนเดิมครับผมได้เหรอ
อืม
อ่ะมานั่ง
โฟกัสเสีย
อ่ะเปิดก็เปิดก็ตรงกลางนะ
auto focus ละ
แล้วก็จะมีผู้ช่วยโดยผู้ช่วยเฟ้นมาช่วยเหมือนเดิมครับผม จับมันขยะก่อน
เบา
โอ้ยซอฟเป็นยังไม่ห่วงเฟ้ยสลิปกระจอกเนี่ย
สลีปหวงเฟย หืมไปจุบ
อ่ะ เยี่ยมก่อน
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
สองสี่หก
สะท้อน
เฮ้ย ลืมตรงนี้แล้วกันนะ
อืม
เยี่ยมก่อนนะ ไม่กลับหัว
อืม
อืม ชาร์จจัว ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดสามขีตี
วิโหดร้าย เหลือเจ็ด
น่าผ่านเฟยอีกเจ็ดพัน
ฮะ
จ้ะ
หู
จ่าเฟย
ดอลอ
อืม
คิดแป๊บ
อืม
ชาร์จ ดอลอ ไซส์
สอง จะยิงไรก็เหลือจะจะยิงไซส์พี่เลยนะใจเย็นนะน้อง ใจเย็นสอง
ผมผมก็เสียมือนะพี่
เออก็ดีไง คุ้มเลย
เซต
อืม อ่ะดูแล้วกัน เซนนี่ทำอะไรได้
ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ความเสียหายที่ได้รับลดลงสอง จะได้เทอละครั้ง บัดดี้คอ
อืม ยิงเปล่า
สองเจ็ด
ยิงเปล่า
ไปเพิ่มหนึ่งไม่ยิง
ยิงเปล่ายิงสิหน่อยนะ
โอกาส
ยิงไม่เข้าหรอกเข้าดีกว่าช่วยละ
ตีออกจะแรง
น้ำตาจะไหล ว่ามา
ตี
ตาย อืมตายแล้วกัน
สองทอง
เหลือแปดจ้ะ
ผ่านเลย
จัว โตร อืม อืมอืม ไม่ดู ช็อต and draw โด บัดดี้คอ
คืออะ
จ่ายหนึ่งเกต การ์ดสุดเข้าสู่โซเป็นโซการ์ด อืมยืดเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพัน
โคตรนะ Holy fucking Jesus Jesus Christ you are dinosaur
เออ แล้วเพลงไม่เปิด
เออว่ะลืม
<laughs>
โทษไป นานลืมเลย ลงสายหนึ่งเจอ
เชิญ
ได้กันเปล่า
ฮะ
ให้มันคิดนะมึงจะกันไหม โอ้ยลิงแอคแท็กตีกลาง
ไม่มีเพนเทต
ไม่มีไง
โซกัด
ผ่านจ้ะ
สแตนแอนด์ดอล
อืม
เล่นไงดีวะเนี่ยกู
อืม
ชาร์จดอลลาร์
ภาวนาเพียงไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะ ไม่ได้กลัวอะไรกลัวลิขสิทธิ์เดียวตอนนี้
แย่ โดนเพนเทจตอนนะกู ดิเท่าไหร่อ่ะ
ดิฟพันเดียวเอง
สองพันตีไปเนเฟสก่อน
เอฟเฟกต์เหรอ
ไปเนเฟส
เอฟเฟกต์มา
สองพันตี
เคาน์เตอร์
เพื่อ
หนึ่งพันทำลายแอดจ่ายหนึ่งเกตทำลายแอดได้ทำลายมอดิฟายหนึ่งใบที่มี power สี่พันต่ำกว่า
เจ็ดพัน
ดีเหรอ
เอ้ยแปดพันตี
ดีเหรอ ตายก็ได้
พัน
stand draw charge จั่วเก็บแต่ละวินไว้เนี่ย ลงไม่ได้เฟด
เอาเลย
ลิงตี
ได้
ผ่านจ้ารออยู่
ดอลลาร์
มีอาวุธก็จะต่อยที่หน้าทิ่มเลย
ชาร์จดอลลาร์ เทนโบ
โอ้ยเทนบุมีโซกัดเว้ย
ตี
ใจเย็น
ผ่าน
draw ชาร์จ draw
ไลฟ์พี่เหลือสิบแล้วอ่ะ ขอไลฟ์
อืมนี่เท่าไหร่อ่ะ
เดียวหกพัน
ผ่านเลย
แต่แน่นอน
อืมสนุกสนุก
ชาร์จแอนดอลลาร์
มีกี่ใบนะ
หืม
มีกี่ใบ
สามหก
เยอะไปวะ
ตี
เงา
ผ่าน
สิบเอ็ดแล้วนะ
อ่ะฮะ
สิบเอ็ดแล้วเฮียบินไม่เห็นเว้ย
ฮะ
นี่สิบเอ็ดแล้วนะเกิน
เอาซองออกก็ได้นะพี่
ไม่ช่างมันจัว
เอาซองออกเถอะ
ชาร์จก็ไม่เอาเหมือนไส้มึง อะไรไม่ได้เลยผ่านผ่านผ่าน
แอนดอ
Let's believe and open the phrase
ชาร์จแอนดอลลาร์ ลง
อืมไม่กระลงรวยๆนะมาคาดเว้ย
ลง สามทอง
สามธง
เข้าเหลือแปด
เหลือแปด
สองทอง
เหลืออะไรเหลือหก
สองทอง
โอ้ยเหลือสี่
ผ่าน
จัว อืม เฮ้ย อ่ะ ชาร์จดอ
มือเหลือห้า
ทำอะไรพี่ไปนะ
หืม
ทำอะไรพี่ไว้
เทนบูแน่เลย
สองเกต
โหดร้าย แป๊บ
ไปหมดเลย
แป๊บ
ทำลายจะแคนเซิลเหรอ อ๋อหลบก่อนใช่ไหมขอได้จวน
ขอจั่วก่อน
อ่า อ่ะสามขีดกลางไล่ที่เหลือสี่นะบอกก่อน
อืม
สามขีดกลาง
สกิล
อืม
ทิ้งลดสอง
อืม
เข้าหนึ่ง
จะ
สกิลคนนี้ไม่ถูกทิ้งจากมือ
อืม
สังเกตลงหมื่น
ยิบหนึ่งนะผ่านผ่าน
ดอลลาร์
อืม
ชาร์จ
โอเคเอาอยู่
ดอลลาร์เซตหนึ่งเกต
ออกอาวุธออกอาวุธตายก็ได้
อาตี
ตายก็ได้
อาคีหนึ่งผ่าน
เบอร์สาม รอชาร์จรอหนึ่งเกตออกอาวุธออกอาวุธ
เอาแล้ว โอ้ยเพนเทต
เมื่อมีหมัดสมมติหมัดอยู่ได้เพเทสหมัดอยู่ได้มูฟ
โอ้
อ่าเท่าไหร่ดิฟ
หมื่น
ทั้งหมดบอร์ดเลยวะอ่ะลิงก์หมดบอร์ด
เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่ง
เพนเทตสองอ่ะ
มีเทสหนึ่งตัว เพเทสเขาสอง
สกิล ทิ้งรถ
อ๋องั้นเลยเหรอผ่านผ่าน
ดอลลาร์ชาร์จ ดอลลาร์อย่าใบ
ไปเดี๋ยวเกียร์สี่ไฟนั้นเฟดยัง
แบตเฟตหมูเป้า
อืม
หกพันสามพันสองทีคีหนึ่ง
ไม่มูฟ
ไม่มุมเนาะ
อ่า
มีเท่าไหร่
นี่หกพัน
มีเท่าไหร่
นี่พันเดียว
ตี
กูตายก็ได้อืม
หกพัน
กูใจเย็น
ผ่าน
สแตนจัวชาร์จจัวนี่ไหม
หืม
ยี่สิบสามพันใช่ไหม
ดิบสองพันเออดิบสามพัน
ใช่
ฮะ
ยี่เท่าไหร่มือมือมือ
มือสามดิบสามพัน
มือสามเนาะ
กันได้สองที
อืม สองทีเหรอโอเคเข้าใจเข้าใจโดนความเสียหายไง
อ้าว
เออแต่มึงอะโดน
ไม่เอา
นี่ถอนไม่ได้เหรอ
ชาร์จแอนด์ดอ
เออเอาไหมสามทีอ่ะอืมไม่แคนเซิลแล้วผ่านผ่านผ่านเหลือมือไปเดียวไล่เหลือสี่ไล่เหลือ
แล้วเหลือเจ็ดชาร์จแอนด์ดอ
นี่เพลงแรกยังไม่จบเลยนะ
อืม
เพิ่งขึ้นเพลงสอง
ชาร์จ
เปิดเพลงซ้ำๆนะแอดจะรู้ว่าตาหนึ่งจะใช้เวลานานไหมและจะติดลิขสิทธิ์แต่ละเพลงหรือเปล่าก็เป็นเป็นเกมหนึ่งรอบแล้วหนึ่งเกมแล้วกันหนึ่งเพลงแล้วกันง่ายดี
แอนด์ดอ อ่ะ เดทัชชั่น
อะไรได้วะ
ทิ้งมาหนึ่งบึ้มอาวุธทิ้งบึ้มอาวุธ
โดนว่ะ
ถูกทิ้งชาร์จ
อืม
แอนด์ดอ
จ้ะไล่เหลือสี่จ้ะโหดอะนิสัยไม่ดีคนนี้มะ
ตีสองขี
ตีใคร
ธง
สอง
สองธง
กิโลมก่อนเขียวลมก่อนฟ้าได้หนึ่งเกต
หนึ่งธง
ได้หนึ่ง
ผ่าน
เทิร์น
เมื่อเหลือใบเดียว
จัว
เดดเคิร์ด
ชาร์จจัว
เขามีเดดเคิร์ดนะ
ผ่านผ่าน
ชาร์จแอนดอลลาร์ชาร์จแอนดอลลาร์
ไงดีวะมีแต่เคยจะเปลี่ยนโอเคด้วย
ลง ตีทอง
ไปจ้า เออขึ้นมาพอดีมีมังการเดี๋ยวปาใส่หน้าเลย
โอเค โอเค หนึ่งศูนย์แล้วเนาะ
เออใช้หนึ่งส่วนละ
ทำไมพอเราเล่นเลเจนด์เหมือนเราไม่แจก
แต่กดไอแจกต่อไปเนาะ
โหดร้าย
อาวุธไม่ขึ้นเสียดายมากเลย
อาวุธมาผมก็บึ้มทิ้งก่อนแล้ว
เซ็งเบย
ของบึ้มขึ้นมันช้าเฉยๆ เสียดาย ถ้ามาเร็วกว่านี้จะดีใจมากเลย
อ๋อมันตายตอนจบเธอนี่มันไม่ได้ตายตอน
อืมตายจบเทิร์น
โอ้ยยังรอดอยู่เล่นได้อยู่ โอ้ อ่ะเช็คเวลากี่ทีแล้ว เออสิบนาทีโอ้เดี๋ยวนานเนี่ย
โอ้ นานเหมือนกันนะ
เอาเร็วๆต่อต่อไป ให้ว่องให้ว่องเลย
ห้า หก
อ่า เร็วๆครับจะได้ไปต่อไปคลิปต่อไปได้ไว
โอ้ มือขึ้นแบบสุดยอดมาก
จุ๊บโอเคต่ออีกแล้ว เฮ้ย Roaming down into the future ชาร์จ จัว ตี
สองเหลือแปด
ผ่าน
ดอลลาร์ ชาร์จ ดอลลาร์
อืม
บัดดี้คอ
โอ้
สองคู กราฟติดขนาดนี้เลยเหรอ ทิ้งเบิ้ม
อืมแล้วก็เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ทำไม่ได้
ชาร์จ ฮะ ไม่ถูกทิ้งจากมือ ชาร์จแอนดอลลาร์
เอฟเฟกต์คนนี้ทำอะไร
คนนี้ทิ้งมือหนึ่งเบิ้มการ์ด เบิ้มมอนหนึ่งตัวที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่า
อืม โอเค
โหดร้ายนะ สามทอง
เข้า
สองทอง
อ่าเหลือห้า
ผ่านเลย
จัว โอเค
เขามีโซกาดนะ
ชาร์จ จัว บัดดี้คอ
อ่าฮะ โอ้ยดำคุง
นี่เท่าไหร่
หืมเจ็ดพัน
โอเค
ให้ผมทิ้งมือเบื้องเล่นเบื้องเล่นบ้าล่ะ ไม่มีมัด
ตีกลาง
โซกาด
อ่าผ่าน
สแตนแอนดอ ชาร์จแอนดอล
อ้าวอืม
แป๊บนะ เสียมือเท่ากัน
สี่ใบ
ทิ้งเบิ้ม
อ่าสุการหลุด
สกิลถูกทิ้ง
อ่า
หนึ่งเกตลอง แบนเนอร์เฟส
มา
ดีเท่าไหร่
ยี่พันเดียว
สองพันตี
ตายก่อนเลย แมนพาวเวอร์สามพันต่ำกว่า
อ่าฮะ
พันนี่แหละ
แปดพัน
อืม
ตี
เออตีใคร
ตีนี่
มั่นใจเหรอไปก็ได้
เออ ผ่าน
ก็เดิน จัว ช็อต จั่วไล่เหลือหกเพราะว่าปฏิคีปอยู่
เก้า
โอเค คอยตัวหนึ่ง
อีกแล้ว
อยู่ไว้
เมื่อมีห้า อีกแล้ว
เป็นกี่กลาง
ใส่ก็ได้
ผ่านผ่าน
Stand and draw Charge and draw ลอง
อีกแล้วเหรอ
ต้องคนนี้แล้วแหละ อ่าชาร์จผิดคน ชาร์จผิดคน ดีเท่าไหร่อ่ะ
มีพันเดียว
หกพันตี
จะโอ้ยตาย
หกพันตีหกพันตี
อาจจะ ตายจะ
ผ่าน
จั่ว ชาร์จ จั่ว นี่นะ
หกพัน
มันมันบอกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์มัน
เมื่อตะเมื่อตัวตัวที่ตีตัวนี้จบเมื่อจบ turn ตาย
ถ้าลิงก์แท็กอะ
ฮะตายคู่ไง
ถ้าลิง ไปคู่เหรอ
คำสาป
อ๋อมีกี่ใบ
ห้า อุ้ย ลิงก์มันตายคู่นะ
เออ ช่างมันสิ
อ่ะ
ผ่าน มือไปดึง
Stand and draw Charge and draw
กูทำไมลิงตายคู่อย่าไปกลัวมึงโดนตีคู่ก็ตายค่าเท่ากัน
หืม ส่งทง
เออเดี๋ยวสี่ผ่านยัง
ผ่าน
เออสี่เทิร์นจัว ชาร์จจัว
อืม
กี่ใบ
หก
ไล่ข้าง
จอก
ผ่าน
Stand and draw Charge and draw
อืม
ลง
อืม มีมีอะไรไหมเอฟเฟกต์
ฮะ
มีเพเทคเหรออ๋อจริงโหดร้ายจังเลย
penetrate สี่ สี่คีเองตี
อืม
penetrate
ก็สายลงสอง
เขาถอดร้าย
เออ
อีกสอง
ตายก็ได้ <laughs> เออจบแล้วนะครับผม
อ่า
คลิป battle ระหว่าง Legend World กับ Dragon World Legend World ชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะผมเป็นสายเป็นสายอะไรเป็นสายอะไร
ดีใจ เออสายเมากาวครับ
สายเมากาวครับ มันยังมีมอนไซส์สามมาเยอะ แล้วก็มีการ์ดจาก generic ผสมมา โคตรเมากาวสุดๆ ไม่มีใครเล่นได้แบบมันอีกแล้วนะครับผม ประหลาดใจแพ้กูนี่ไงเสียใจอะเออ
เด็กกาวว่างี้แหละ
เออ ไป ก็ไปกาวตรงนู้นซะนะ
ลัทธิกาวดิพี่
ไปเป็น
กาวแข็งแกร่ง
เข้าที่ เออขอบคุณที่ติดตามนะผมอย่าลืมครับ ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามแล้วกด subscribe นะครับผม ตามด้วยช่องทางเราที่แวนการ์ดจีจีคิดนะครับผม เออขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับผม ซี จี อาร์ ร้าน ซี จี อาร์ เมกาพลาซ่าชั้นเก้าผู้ให้การสนับสนุนเป็นทางการครับผม
ฉันกล้า
ชั้นห้า เอาเลยครับผม เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ